เป็นไปได้ว่าคนร้ายเขาอาจจะมาดูลาดเลาไว้แล้วว่าตำรวจมาเวลาไหนไหม
ส้มก็ เขามาแล้วค่ะเพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยมันมีวิดีโอที่ตำรวจเขาถอยย้อนหลังกล้องไปดูอ่ะ เขาเคยมาหน้าร้านมากับภรรยาเขาเคยมาดูทองเคยมาดูราคาทองอะไรเงี้ยค่ะเคยเดินผ่านหน้าร้านแล้ว
อืม ครับ ครับ ครับตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ที่ร้านทองออโรล่านะครับเป็นร้านที่อยู่ในวันเกิดเหตุวันนั้นเลยแล้วผมก็ได้ขออนุญาตจากทางผู้จัดการร้านเรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะขอพูดถึงเหตุการณ์วันนั้นว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับผมอยู่กับพี่ส้มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ส้มครับวันนั้นเหตุเกิดกี่โมงพี่จำได้ไหมครับ
ประมาณสองทุ่มสี่สิบห้าค่ะ
วันนั้นประมาณสองทุ่มสี่ห้านะครับตอนนั้นทางร้านพนักงานในร้านนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับจำได้ไหม
ช่วงเวลาประมาณใช่ เอ่อก็จะมีบางส่วนก็จะมีเป็นส้มทำบัญชีก็จะนั่งอยู่ถ้าเป็นร้านเก่าก็จะนั่งอยู่มุมมุมต่ำหน่อยตรงหน้าคอมแล้วก็จะมีน้องที่เสียชีวิตเนี่ยกำลังขายขายทองให้ลูกค้าอยู่
ครับ ครับ
เอ่อแล้วก็มีพี่คนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บตอนซึ่งตอนนี้ลาออกไปแล้ว
ครับ
กำลังเก็บของหน้าร้านแล้วก็จะมีพี่หัวหน้าที่ช่วยน้องที่เสียชีวิตอะ
ครับ
รับลูกค้าอีกคนนึงก็คือรับด้วยกันสองคนว่างั้นเถอะ
ครับ
ค่ะ
แล้วอยู่ดีก็
ก็แล้วช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ยส้มปวดท้องเข้าห้องน้ำตอนนั้นท้องน้องอยู่แล้วก็ได้เดินไปเข้าห้องน้ำ
ครับ อ๋อตอนนั้นพี่ท้องอยู่กี่เดือนแล้วครับ
ใช่ เป็นปีเป็นเดือนคลอดอยู่พอดีค่ะ
อ๋อไปเดือนคลอดเดือนเก้านะ
ใช่ก็คือ ส้มอ่ะคลอดยี่สิบเก้าแต่เหตุเกิดวันที่เก้าก็คือยี่สิบวันนะส้มจะคลอดแล้ว
ลูกชายหรือลูกสาว
ลูกชายค่ะ
โอ้แสดงว่าเกิดมาปกป้องแม่วันนั้นพอดี
น่าจะใช่ก็เห็นใครเขาก็พูดอย่างนั้นค่ะ
ทำให้เกิดอาการปวดท้องแคล้วคลาดไปนะ ลูกลูกมาปกป้องชีวิตแม่
น่าจะใช่
แล้วเกิดอะไรขึ้นพี่พี่ไปเข้าห้องน้ำ
ก็ส้มเดินตัวส้มเองอ่ะเดินไปถึงห้องน้ำปุ๊บส้มได้ยินเสียงแม่บ้านอ่ะคุยกันโหวกเวกโวยวายว่าที่ร้านทองเนี่ยโดนปล้นแต่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นร้านอะไร
โอ้โห ครับ
จังหวะนั้นน่ะส้มก็ไม่ได้เข้าห้องน้ำส้มวิ่งกลับเลยโดยที่ไม่ได้ห่วงเลยว่าตัวเองอ่ะท้องส้มวิ่งแบบคนไม่ท้องมาเลยแล้วก็
ครับ ครับ
พอมาถึงหน้าร้านปุ๊บ ทุกอย่างมันสตันไปหมดเลยค่ะคือภาพที่ส้มเห็นคือ น้องกวางเนี่ยนอนเออนั่งลักษณะ ขัดสมาธิ
น้องก็น้องกวางคือผู้เสียชีวิตใช่ไหม
แล้วก็ ผู้เสียชีวิตแล้วก็หัวเนี่ยฟุบอยู่กับ ตู้ทองด้านล่าง
ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
เป็นเป็นมุมเก่าใช่เป็นเป็นตู้ลักษณะแบบนี้แต่ว่าเป็นตอนนั้นเป็นร้านเก่าคือ location เก่าแล้วก็เป็นพี่คนที่ได้รับบาดเจ็บก็คือพี่อ้อเนี่ยค่ะ
หรือว่าเปลี่ยน อ๋อ ครับ ครับ
นอนลักษณะนอนหงาย
ครับ
จ้ะแล้วก็ตาก็เหมือนแบบสลึมสลือ
โอ้โห
นอนแบบลักษณะเหมือนแถวๆตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลือดก็ไหลเป็นทางเลยคนที่รับได้รับบาดเจ็บนะคะ
ครับ
แล้วก็ฝั่งตรงข้ามกับร้านทองที่เป็นร้านเพชรอะส้มก็เห็นว่ามีเลือดรอยเลือดอะไรเต็มไปหมดเลยแต่ตอนนั้นนะส้มยังไม่ทราบว่าใครเสียชีวิตอะไรยังไงส้มก็ได้แต่วิ่งเข้ามาหา
โอ้โห พี่ตอนพี่มาคนร้ายไปแล้ว
ไปแล้วค่ะ
ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นที่เด็กโดนนะใช่ไหมเรื่องที่มี
ใช่ค่ะนะเป็นตรงข้ามมันจะเป็นร้านเพชรอีกอีกอีกแบรนด์หนึ่งก็ก็เด็กโดนแล้วตอนนั้นแต่แต่ส้มไม่เห็นเด็กแล้วนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เหมือนเขาลากไปตรง เอ็ม เค แล้วอะไรประมาณนี้
อืมครับ
แล้วก็ตอนนั้นยังไม่มีเจ้าหน้าที่อะไรมาเพราะว่ามันเพิ่งเกิดเหตุสดๆร้อนๆส้มก็มาประคองพี่คนที่โดนบาดเจ็บ
ครับ
เพราะส้มคิดไม่ถึงว่าน้องกวางอ่ะเขาโดนส้มนึกว่าเขาอ่ะหลบกระสุน
ครับอ๋อนึกว่าลงไปหมอบหลบ
ใช่ส้มนึกว่าเขาแบบเขาคงหลบมั้งอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาไม่มีบาดแผลหรือว่าเลือดอะไรไหลเลยแต่ว่า
ครับ
พี่คนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเลือดค่อนข้างเยอะมาก
ครับ
ส้มก็มาประคองมาเรียกไม่ให้ไม่ให้เขาหลับอะไรเงี้ยค่ะแล้วหลังจากนั้นมาไม่เกินไม่เกินสามวินาทีหรือไม่เกินห้านาทีประมาณประมาณห้านาทีแล้วกัน
ครับ ครับ
ก็มีหน่วยงานปอยตึงมาก่อน มาช่วยเหลือก่อนที่ตำรวจจะมา
อืม
แต่จริงๆอ่ะวันนั้นน่ะตำรวจมาแต่ว่าคาดจากเหตุเกิดประมาณห้านาที
ครับ
คือมันเป็นเวลาที่ตำรวจเขามาตรวจแล้วแล้วเผอิญวันนั้นน่ะ คนไม่ค่อยจอแจในห้างเพราะว่าวันนั้นเขามีกินเลี้ยงของโรบินสันด้วยเป็นกินเลี้ยงปีใหม่
ครับ อืม
เขาก็เลย พนักงานเขาก็จะเฮโลไปกินเลี้ยงกัน
ครับ
ซะส่วนใหญ่ค่ะ
ก็แสดงว่าตำรวจก็จะเข้ามาตรวจตามปกติอยู่แล้วแต่ว่ากลับออกไปแล้วประมาณห้านาที
ใช่เพียงแต่ ยังไม่มาค่ะก็คือเหมือนอีกห้านาทีแล้วเขาจะมาใช่ค่ะ
อ๋อหลังหลังหลังคนร้ายปล้นห้านาทีอืม
คาดกันนิดนึง
ครับเป็นไปได้ว่าคนร้ายเขาอาจจะมาดูลาดราวไว้แล้วว่าตำรวจมาเวลาไหนไหม
ส้มก็ เขามาแล้วค่ะเพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยมันมีวิดีโอที่ตำรวจเขาถอยย้อนหลังกล้องไปดูอ่ะ เขาเคยมาหน้าร้านมากับภรรยาเขาเคยมาดูทองเคยมาดูราคาทองอะไรเงี้ยค่ะเคยเดินผ่านหน้าร้านแล้ว
อืม ครับ ครับ อืม
สตาร์บัคก็เคยมานั่งทาน
โอ้โหแสดงว่ามาเล็งไว้หมดแล้ว
เขาก็น่าจะมาศึกษาใช่น่าจะมาศึกษาข้อมูลไว้บ้าง
เตรียมการไว้หมดแล้ว พี่ส้ม เข้ามาถึงเห็นรอยเลือดเห็นเพื่อนร่วมงานเห็นตอนนี้ตอนนั้นช็อกไหม ยิ่งท้องด้วย
ส้มสตันนะคะตอนนั้นส้มทำอะไรไม่ถูกแล้วก็ คือส้มร้องออกมาเลยอ่ะเพราะว่าตอนนั้นส้มไม่รู้ว่าใครเจ็บ บ้างและใครเป็นอะไรแล้วส้มก็คิดไม่ถึงว่ามันจะมีคนเสียชีวิตเยอะขนาดนี้
ครับ ครับ
เออตอนแรกก็ส้มคิดว่าคงมีพี่คนที่เสียบาดเจ็บอ่ะ คนเดียวที่น่าเป็นห่วงเพราะเขาโดนเลือดไหลเต็มเลยตอนนั้นแต่ส้มไม่รู้บาดแผลเขาส้มเพิ่งมารู้หลังจากที่ส้มประคองพี่เขาเสร็จ
ครับ
ส้มก็มาเตาะน้องกวางมาแตะเขาหน่อยนึง
ครับ
ก็มาสะกิด พอส้มสะกิดเขาเท่านั้นแหละน้องหงายเลยขนลุกขนลุกเลยค่ะ
โอ้ หงายแบบ
คือพอยไปเลย
ยังมีลมหายใจอยู่ไหมครับ
ตอนนั้นยังมีอยู่เพราะว่าหน่วยที่เอ่อหน่วยที่เขามาปั๊มหัวใจอะค่ะส้มเรียกไม่ถูกเขามาปั๊มหัวใจตอนนั้นอะออกซิเจนยังมีอยู่ก็คือยังไม่ได้ไปแต่ว่าอ่อนแล้วชีพจรอ่อนแล้วส้มยืนเฝ้าน้องมาประมาณไม่เกินไม่เกินห้านาทีน้องไปเลย
โอ้ ครับ อืม ครับ โอ้โหเป็นอะไรที่
แต่ตอนนี้ส้มกลับมาน้องยังยังยังอยู่
สะเทือนขวัญสะเทือนใจมากนะครับต้องขอ
ชวนขวัญใช่
แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียและผู้ที่บาดเจ็บในเหตุการณ์นี้ทุกท่านนะครับ
ค่ะ
แล้ว หลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นได้มี การเยียวยาการช่วยเหลือจากหน่วยงานทางของรัฐของเอกชนทางไหนบ้างครับที่เข้ามาดูแลผู้เสียชีวิตและผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น
ถ้าในเรื่องของผู้เสียชีวิตอ่ะน่าจะมีนะคะแต่ว่าดีเทลแบบอะไรยังไงอ่ะส้มไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าอันนั้นก็จะเป็นทั้งแม่กับทั้งแฟนเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้านะคนที่อยู่ในเหตุการณ์อย่างส้มอย่างอย่างพี่น้อยอย่างเงี้ย
ครับ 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 ครับ
ก็ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีการช่วยเหลือ
ไม่มีการเยียวยาอะไรเลยไม่ไม่มีการมาก็มีการถามถึงบ้างในช่วงแรกๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ณตอนนี้ก็
ครับ
ไม่มีอะไรมาเลยวันนี้ที่กลับมาทำงานเรื่องราวผ่านมาเกือบสามปีแล้วเนาะเพราะว่า
ครับ
เพราะว่าเรื่องราวมันมาเกิดเหตุการณ์พร้อมๆกับที่ส้มคลอดลูก
ครับ
ถามว่าทุกวันนี้ค่ำมาแล้วเนี่ยหกโมงเย็นปุ๊บแล้วฟ้ามืดลงอ่ะพวกส้มภาพจำมันก็ยังมาอัตโนมัติพูดแล้วก็ขนลุก
ครับ ยังระแวงอยู่เลย
เอาง่ายๆกลัว
ครับ
ยิ่งยิ่งยิ่งตั้งแต่โควิดมาเนี่ยลูกค้าใส่แมสบางคนที่เป็นแบบ ใส่โม่งมาเขาอาจจะมารับอาหารหรืออะไรเงี้ย
ครับ
คือความกลัวมันมันมาเลย
มันหลอนหลอกหลอน
มันหลอนใช่ส้มไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ก็จริงแต่ว่าส้มเป็นคนที่กลับมาแล้วเจอกับภาพอย่างนั้นอะภาพนั้นมันยังไม่จำไปไหนมันคือมันยังไม่หายไปไหนเลยอะค่ะ
ครับ
ก็ยังกลัวอยู่
ครับนี่ก็คือ ฟังจาก คนที่อยู่ในเหตุการณ์จริงนะครับในวันนั้นแล้วก็มีการสูญเสียแล้วก็ เห็นเพื่อนร่วมงานเสียชีวิตฟุบไปต่อหน้าต่อตาอีกคนก็ต้องมานั่งประคองกันดูใจกันนะครับปลุกให้ตื่น นะครับส่วนข้างนอกก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นมีแต่รอยเลือด
ใช่ค่ะใช่
และได้ข่าวว่ามีอีกสองคนตรงนั้นที่โดนยิงล้มไปด้วยเนาะ
มีลูกค้าค่ะมีลูกค้าตอนนั้นส้มส้มเห็นแล้วแหละว่าเขาฟุบไปแต่ก็อย่างที่บอกไม่รู้อีกว่าเขาโดนยิงหรือโดนอะไรหรือหนีหรืออะไรตอนนั้นไม่รู้
โดนยิงไป ครับคือมาถึงก็แบบเอางงช็อกอ่ะ
ใช่ส้มมาช่วยพี่ส้มช่วยพี่ที่รับบาดเจ็บก่อนเพราะเลือดเขาค่อนข้างเยอะ
มันอะไรขึ้น ครับ
ส้มก็คิดว่าเอ๊ะคนนี้คงโดนคนเดียวแต่จริงๆแล้วไม่ พอส้มมายืนดูน้องกวางส้มก็มาเห็นลูกค้านอนอยู่ตรงหน้าตู้
ครับจำจำลักษณะลูกค้าสองท่านนั้นได้ไหมเป็นเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นเด็ก
ใช่ เป็นผู้ใหญ่ค่ะเป็นลูกค้าของประจำของออโรร่านี่แหละ
อ๋อครับ
ค่ะเป็นเขาก็เคยมาซื้อมาขายอะไรอยู่
ตอนตอนตอนคุณส้มมาท่านนั้นยังอยู่ยังฟุบอยู่
ก็ยังอยู่นอนอยู่ตรงนั้นแต่ว่าด้วยความที่ว่าส้มเข้ามาปุ๊บแล้วมันเป็นตู้บังไงคะส้มก็ไม่ได้ไปชะโงกมอง
อ่า ครับ ที่หายไปคือน้องคนนี้ท่านนั้นที่น่าจะมีคนเอาออกไปแล้วนะน้องน้องเด็กสามขวบ
อ่าใช่ค่ะเขาเขาลากลากไปอ่าแต่เห็นเห็นอยู่ว่าเป็นกองเลือดอะแต่ว่าไม่ไม่ทราบ
ที่หายไปเหลือแต่กองเลือด ครับอ๋อแต่แต่ ครับแต่ในเคาน์เตอร์ยังอยู่นะครับและตรงนั้นก็ยังอยู่
ค่ะ ใช่
โอ้โหเป็นเป็นภาพที่ไปห้องน้ำ นะครับกลับมานี่คือ วันนี้วันนั้นเกิดเหตุการณ์ในภาวะที่กำลังท้องด้วยนะครับท่านผู้ชม
ใช่
บอกไม่ถูกเลยว่ามัน สยดสยอง
ก็คือไม่ถ้าถ้าวันนั้นส้มไม่ได้ไปห้องน้ำส้มก็ไม่รู้เลยว่า
แค่ไหน
จะเป็นยังไง
ใช่ครับขนาด สุภาพสตรีสองท่านยังโดนยิงโดยไม่มีสาเหตุนะ
ใช่ค่ะเขาเขามาโหดร้ายมากๆเลย
ครับและยิ่งพอข่าวข่าวออกช่วงแรกๆนะครับก็มีบางบางสำนักอะไรก็วิเคราะห์ไปว่าเป็นเป็นชู้สาวกันหรือเปล่ามายิงเพราะหึงหวงอะไรนะ
มาโหดร้าย ไม่ไม่ใช่
ไปกันแบบ
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เพราะว่า
ไม่ไม่เกี่ยวเลย
ส้มค่อนข้างสนิทกับน้องที่เสียชีวิตน้องเป็นคนน่ารัก
ครับ
แล้วก็ค่อนข้างรักครอบครัวมากๆเวลาทำงานเนี่ยเวลาเบรกหรืออะไรเงี้ยเขาจะโทรหาลูกหาสามีหาแม่ตลอด
ครับ
เขาจะเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆส้มก็เลยเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าไม่ไม่น่าจะใช่ประเด็นนี้
ครับ ครับเดี๋ยวสุดท้ายนี้ฝากคุณส้มพูดกับท่านผู้ชมที่ชมนะครับผมเชื่อว่ามีหน่วยงานนะครับข้าราชการผู้ใหญ่หลายท่านดูอยู่ฝากพูดอะไรจากใจของคุณส้ม
ก็ สำหรับส้มนะคะอาจจะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแต่ว่าก็เป็นผู้ที่ กลับมาแล้วเจอกับอะไรสะเทือนขวัญแบบนี้ค่ะมันไม่มีอะไรชดใช้ได้เลยนะคะไม่ว่าต่อให้เงินทองมากมายแค่ไหนมันก็ไม่ชดใช้ได้เลยแต่ณวันนี้ สินน้ำใจเล็กๆน้อยๆมันเหมือนหยาดทิพย์ชโลมน้ำใจคนที่อยู่ในเหตุการณ์มันเหมือนมันเหมือนกำลังใจที่ทำให้เราฮึดสู้ต่อเพราะทุกวันนี้เรามาแล้วก็เอาตรงๆเลยเหมือน
เข้าใจครับ
เหมือนมาพร้อมกับความหวาดระแวง
ครับ
เหมือนมากับคือเราไม่รู้แล้วเหตุการณ์และสถานการณ์แบบนี้เศรษฐกิจอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าเขาจะมาในคาบแบบไหน
ครับ
อย่างเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย โจรก็ไม่ได้มาในคราบที่เราแบบคิดว่าเขาจะเป็นโจรเสมอไปบางทีมาในคราบลูกค้าก็มีเราก็ระวังตัวไม่ถูกก็อยากฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเดี๋ยวทางรายการก็จะช่วยประสานผู้รู้กฎหมายนะครับว่าทางนี้เราต้องประสานตรงไหน
ค่ะ
เพื่อในการเยียวยานะครับผู้ที่ประสบเหตุและผู้ที่อยู่ในในที่เกิดเหตุ นะครับวันนี้ผม โอ วี พี ขอบคุณพี่ส้มมากนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
มากครับสวัสดีครับ มันมีเรื่องราวที่เคยลงข่าวเป็นข่าวดังครับท่านที่มีวัยรุ่นหรือไงนะ
ครับ นะฮะ
หนีด่านตำรวจแล้ว ตำรวจก็มาลุมจับเนี่ยมีคลิปอยู่ในในใน
นะฮะ
YouTube นะครับ
ครับ
แล้วก็จับได้
ครับ
ลงข่าวทุกช่องเลยแล้วตอนนั้นตำรวจก็โดนโจมตีว่าเอ้ยไปทำเกินกว่าเหตุไหมทำไมต้องไปปุกปักปุกปักอย่างนั้นมันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับท่าน
อืม อ่าวันนั้นนะครับก็ไม่ได้หนีด่านนะครับคือมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งนะครับขับมาจากฝั่งเขตท่าหินนะฮะตรงพระปรางสามยอด ก็เบ้นเร่งเครื่องบึ้นบึ้นไปตลอดทางเลย
ครับ
ก็มีจราจรนะครับอยู่หน้าศาลพระการ เรียกให้หยุด
เบิ้ลท่อมาเลยวัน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 
เบิ้ลมาขี่มาแบบเบิ้ลผิดปกติครับ
ครับ
ผิดปกติก็เรียกสั่งให้หยุดนะครับก็ไม่หยุดก็ทันใดนั้นก็ตำรวจจราจรท่านที่สั่งให้หยุดบริเวณหน้าศาลพระการนั้นก็ไล่ติดตาม แล้วตอนนี้ก็ตามเขาเขาเขาไม่ยอมหยุดเลยย้อนสอน สนั่นเมืองนะฮะ
ครับ
วนในเมืองสระแก้วย้อนเส้นทางอันตรายมาก
ครับ
อันตรายมากแล้วก็ไปสามารถจับกุมได้ตรงบริเวณ ข้างสนามกอล์ฟ
ที่เห็นในคลิป
ที่เห็นในคลิปแล้วในคลิปนั้นน่ะ ก็ภาพที่ออกไปจะเห็นตำรวจยืนล้อม
ครับ
นะครับเป็นภาพแต่แต่ตำรวจก็ใช้ยุทธวิธีในการจับกลุ่มนะฮะอันนี้ผมก็ได้ให้สัมภาษณ์ ช่องข่าวหลายช่องก็มาสัมภาษณ์ผมว่า
ครับ
ในมุมมองหาว่าตำรวจทำเกินเหตุหรือเปล่า
ครับ
นะครับก็ตำรวจก็จับตามยุทธวิธีคือเขาขัดขืน นะครับเราก็อาจภาพอาจจะเห็นว่าตำรวจล้อมไปไปกระชากลากถูอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีการจับ ใช้ยุทธวิธีในการจับกุมนะครับวันนั้น
ครับ
นะครับเราก็ได้นำตัวน้องเข้ามาที่ศูนย์จราจร นะครับก็ มาตรวจปัสสาวะ ก็พบครับ
พบไหมฮะ ไม่เหลือ
ไม่เหลือฮะก็คือน้องเขาก็มีสารในร่างกายนะ
ครับ
แล้วก็สักพักแม่เขาก็มา ที่ที่ศูนย์จราจรแม่เขามาด้วยกันนะฮะ
ครับ
คือ จะพาแม่จะพามาหาหมอ
ครับ
ที่โรงพยาบาลแม่ต้องกระโดดลงรถกลางทางก่อน
อืมครับ
อืม เพราะว่าแม่อันตรายแล้ว
อ๋อคือภาพที่เห็นเนี่ยคือแม่ลงไปแล้วจริงๆมีคุณแม่ซ้อนมาด้วย
ลงไปแล้วแม่ แม่แม่ซ้อนมาด้วยแต่แต่แต่ลงไปก่อนถึงที่จะเร่งเร่งเครื่องแล้วแม่ก็ได้ข่าวว่าตำรวจจับกุมมาที่โรงพักก็
ครับ
ก็ตามมานะครับตามมาที่โรงพัก
ครับ
นะครับผมก็ได้สอบถามแม่เขาว่ามันเกิดอะไรขึ้นบอกจะมาหาหมอ
ครับ ครับ
นะครับมาหาหมอนะครับแล้วก็มีการเร่งเครื่องก็ ก็ทางตำรวจเราก็ผมได้เป็นคนแก้ข่าวก็คือเราทำทำยุทธวิธีนะครับ
ครับ
แต่ภาพออกไปช่วงจังหวะที่ ฉุดกระชากลากถู
ครับ
นะฮะช่วงนั้น นะครับอาจจะเห็นภาพที่เอ้ยตำรวจทำรุนแรงไว้เปล่าแต่ไม่ใช่ครับเพราะเขาขัดขืนนะครับยุทธวิธีคือภาพออกไปก็เลยมองว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุ
อ๋อ ครับ
ครับ
แต่ก็มีคอมเมนต์ที่ผมเข้าไปอ่านก็
ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็บอกว่ามันก็เป็นอย่างนี้แหละถ้าไม่ทำนี้มันก็เอาจะจับไม่อยู่
ครับ ครับ คือวันนั้นดีนะฮะไม่เกิดอันตรายต่อคนอื่นเพราะอันตรายมากเขาย้อนสอน เส้นทางอ่าตรงวงเวียนสักแก้วรถเยอะมากย้อนตามคลิปนะฮะ
ครับ ครับ
ย้อนเส้นทางดีไม่เกิดอุบัติเหตุต่อคนอื่นนะครับ
ดีไม่มีใครต้องมาเดือดร้อนไปด้วย
อ่าครับ คือวันนั้นตำรวจก็สนั่นเมืองฮะวิทยุสกัดกัน นะครับแต่ผมก็วิทยุว่าอย่าใช้ความรุนแรงนะ
ครับ
ใช้ตามหลักยุทธวิธีในการจับกุมไว้
ครับ
นะครับเพราะว่าทุกวันนี้ตำรวจเราต้องต้องปฏิบัติหน้าที่นะครับด้วย ด้วยหลักยุทธวิธี
ครับ
โดยชอบด้วยกฎหมายนะห้ามห้ามนอกห้ามนอกกฎนะฮะเพราะว่า
ครับ
ทุกวันนี้ออกสื่อขึ้นไปแล้วตำรวจเราไปทำร้ายประชาชนเนี่ยนะครับมันก็เกิดความเสียหายนะต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็กำชับตลอดแต่วันนั้นใช้หลักยุทธวิธีครับอาจจะดูภาพว่า
ครับ
อาจจะชุลมุนปุ๊บปั๊บก็คือคือเห็น
ชุลมุนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อ่าน้องคนหนึ่งแล้วก็ตำรวจจราจรคือไปล้อมก็คือไปจับพอดีไปพร้อมกัน
ไปล้อม ครับ ครับ
นะภาพที่อ่าประชาชน เขาไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุอะไรเขาก็ถ่ายแล้วก็ลงโซเชียล
ครับ ครับ
นะครับมันก็สื่อภาพออกไปอาจจะไม่ดีแต่ตามหลักจริงๆปฏิบัติตามยุทธวิธี
คือปรัชญาของท่านรองก็คือว่า คุยด้วยเหตุผลอธิบายด้วยข้อกฎหมายนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงความรุนแรง
เหตุผล ครับผม รุนแรงครับ
ทุกชนิด
ภายใต้กฎหมายอย่างเดียวครับ
แต่วันนั้นก็คือต้องบอก คือท่านผู้ชมครับเวลาเราดูเราฟังความต้องฟังหลายๆฝ่ายนะครับ
อ่า ครับ
คือต้องบอกงี้นะครับคนที่มีสารเสพติดเนี่ย
อืม
แรงมันจะเยอะกว่าคนปกติ
ครับ
ตำรวจคนเดียวบางทีเอาไม่อยู่นะครับทำไมถึงนี้ภาพที่ออกมาทำไมต้องไปลุมบางทีสี่ห้าคนถ้าคนข้างยาจริงเอาไม่อยู่นะท่าน
ครับ ไม่อยู่ไม่อยู่
สมัยอดีตที่ จะสมัยจะเป็นยาม้าสมัยนู้นนะที่สิบล้อข้างอะตำรวจสิบกว่าคนยังเอาไม่อยู่ครับเพราะว่าเสพสารพวกนี้เข้าไปและภาพที่เห็นก็ต้องมีการปล้ำกัน
อ่า ครับ ครับ อืม ครับ
ล้มลุกคลุกคลานกันนะครับ
ทุกวันนี้ก็มีกรณีพวกอย่างนี้บ่อยมากนะ
ครับ
ทางที่ผมปฏิบัติหน้าที่อยู่ สภ.เมืองลพบุรีก็น้องๆก็ไประงับเหตุผมจะให้ใช้หลักยุทธวิธีการใช้ไม้งาม นะครับไม้งามที่เราเคยเห็นเนาะ
ครับ ไม้กายสิทธิ์
อ่าไม้ยากายสิทธิ์เนี่ยมีประโยชน์มากครับ
ครับ ครับ
นะครับผมก็เคยไปประสบ ไประงับเหตุด้วยตัวเองด้วยนะ
ไอการใช้ไม้ไปเนี่ยนะเจอมาแล้วนะ
อ่าผมไป ไปเจอมาแล้วคือน้องเขาคุยไม่รู้เรื่อง
ครับ
เราก็ต้องเข้าใจว่าเขาอาจจะเกิดจากการเสพยากันนะฮะ
ครับ
สมองอาจจะถูกทำลายไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
ครับ
แต่ตำรวจเราต้องทำตามหลักยุทธวิธีนะครับจากเกินเลยไม่ได้ต้องยุทธวิธีของตำรวจเราที่สังคมไทยยอมรับ
ครับ
ที่ประชาชนยอมรับคือการใช้ยุทธวิธีไม้งามเนี่ยสามารถระงับยับยั้งพวกที่มีอาการ ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้พวกจิตเวชได้ครับ
ตอนนี้ไม้งามนี่เป็นนโยบายไม่ทราบว่าน่าจะเป็นทุกทุกสอนอแล้วมั้งตอนนี้
ทุกสนต้องมีฮะมีผู้บังคับบัญชากำชับเลยต้องมีในรถสองศูนย์
มีหมดเลยนะครับ ครับ
นะครับมีครบมีมีมีไม้งามสามอันแล้วก็มีโล่แล้วก็มีปืนเทเซอร์ปืนไฟฟ้านะครับใช้หลักยุทธวิธีคือจาก
ครับ ครับ
เบาไปหาหนักก็คือเจรจา
ครับ
คุยรู้เรื่องไหมนะฮะถ้าคุยรู้เรื่องก็โอเคถ้าคุยไม่รู้เรื่องมีการต่อสู้หรือมีการทำร้ายเราก็ใช้ไม้งามนะฮะหรือถ้าไม้งามไม่อยู่มีความจำเป็นต้องใช้ปืนไฟฟ้าเพื่อระยับยับยั้ง
ครับ
ครับก็ก็ตามหลักยุทธวิธีประมาณ
ไปไปตามระดับของระดับของความรุนแรงของเหตุการณ์
ระดับ ถูกต้องครับต้องไปพิจารณาอย่างร้อยเวรสองศูนย์ที่ไประงับเหตุต้องเป็นผู้พิจารณา ลำดับขั้นตอนความรุนแรงของเหตุครับ
ครับ อืมนะพูดถึงยาเสพติด ก็ที่ลพบุรีก็เป็นอีกข่าวหนึ่งข่าวดัง
อืม อ๋อ
ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องยาเสพติดที่ว่ามีคนคุ้มคลั่งขับรถมาวนซิ่ง
อ๋อ
ดิฟอยู่หน้าเสาธงสภ.
โอ้เป็นข่าวดังมากตอนนั้นฝนตกคือ
อันนั้นเกิดอะไรขึ้นนะ
สืบทราบว่านะเขาก็ยอมรับว่าเขาเสพยามา
ยาอีกแล้วนะฮะ
อ่าเขาเสพยามานะครับเขาก็ อาจจะควบคุมตัวเองไม่ได้เขาก็วนอยู่เวียนพระนารายณ์ก่อนนะ
ครับ
มีมีที่เห็นนะฮะวนวนพระนารายณ์ทั้งสองรอบแล้วก็ เข้ามาโรงพักวนรอบเสาธงนะฮะ นะวนรอบเสาธงที่เป็นข่าวนะฮะ
ครับ
วนรอบเสาธงแล้วออกไปแล้วก็วนอีกรอบหนึ่ง นะฮะวนหลายรอบนะ
โอ้ มันมาก
นะฮะวนแบบน้ำกระจายแล้วจราจรก็สามารถจับกลุ่มได้
ครับ
แล้วก็เอามาตรวจสารเสพติดก็มีสารเสพติดอยู่ในร่างกาย
เดี๋ยวนะฮะตอนตอนจับกลุ่มเนี่ยเขาไปจับทำมีท่าไหนถึงจับก็ได้เขาถึงยอมจอด
ครับ ก็ขวางเลยครับขวาง
ขอขวาง
ขวางหน้าศูนย์จราจรก่อนทางออกเขาขวาง
เอารถขวาง
รถขวางถ้ายุทธวิธีก็เชิญตัวเขาลงมานะครับก็
ครับ
ก็มาตรวจปัสสาวะนะครับก็มีสารเสพติดอยู่ในร่างกายก็แจ้งข้อกล่าวหาไป
เรียบร้อย
นะครับตามกฎหมายนะครับ
ครับโอ้หลักๆนะฮะ เพื่อนๆจะช่วยกันเป็นหูเป็นตาช่วยกันช่วยกันป้องกันปราบปรามยาเสพติดต้นเหตุ
ครับ อย่างนี้เยอะมาก
แทบจะเป็นต้นเหตุของอาชญากรรมทุกชนิดเลยที่มาของยาเสพติดเลยนะครับ
ครับ ครับครับผม
ครับวันนี้ผมโอ๊ค วี พี นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านพันตำรวจโท ณัฐพลศรีวิเชียรนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ให้ผมมาในพื้นที่นะครับแล้วก็ได้สัมภาษณ์เรื่องราวชีวิตท่านแล้วก็พาผมไปทานอาหารอีสานอร่อยๆนะครับของหมวดนาหมวดโมดแล้วก็ดาบดาบแก้ว
ดับแก่นครับแต่
ดาบแก่นนะครับแล้วก็พาทีมงานผมมาทานอาหารที่โรบินสันลพบุรีนะครับเพื่อนๆที่อยากจะช้อปปิ้งสินค้านะครับ
เยอะแยะมากมาย
มีทุกสิ่งให้เลือกสรรมาที่โรบินสันลพบุรีแอร์เย็นฉ่ำแล้วก็ขอบคุณทางห้างทองออโรราด้วยนะครับที่เกิดเหตุสะเทือนขวัญนะครับยังให้ทางทางพนักงานแล้วก็
ครับ
ผู้จัดการที่ร้านก็อนุญาตให้ผมได้ไปสัมภาษณ์มาเมื่อกี้แต่เราความอนุเคราะห์จากทางห้างทองด้วยนะครับวันนี้ เราลากันไปด้วย ที่ตรงนี้นะครับแอร์เย็นๆเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าแฟชั่น
เยอะมากมาย
ครบ จบที่โรบินสันลพบุรีแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆที่ดูรายการนะครับถ้าผ่านมาลพบุรีหรืออยู่ลพบุรี เผอิญเห็นท่านรองเนี่ยออกตรวจพื้นที่ทักทายได้
ครับ
ขอเซลฟี่ได้
ครับผม
ตำรวจก็เป็นเป็นผู้รับใช้ประชาชนอยู่แล้ว
ครับ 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 ยินดีครับ
เจอก็มาทักทายกันได้
ครับครับ
นะครับวันนี้ผมโอ๊ค วี พี ลาไปก่อนขอบพระคุณท่านมากนะครับสวัสดีครับ
ครับ
คนร้ายก่อเหตุเป็นวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่แล้วครับ
อ่า นั้นเป็นวัยรุ่นฮะ
กี่คนนะ
คนเดียว
โอ้คนเดียววัดดวลตัวตัวเลย
วัดตัวตัวตัวก็ชี้ก็ตัดสินใจ
ครับ
นะฮะ
ก็คือเบียดให้มันล้มนะต่างคนต่างล้ม
อ่าเบียดต่างคนต่างล้มนะครับแต่เรากระโดดออกจากรถ
ครับ
แต่เขาล้มคา พวงมาลัยเอแฮนด์มอเตอร์ไซค์อยู่
สวัสดีครับผมโอ๊ค วี ไอ พี นะครับ ตอนนี้ผมเปิดช่องโอ๊ค วี ไอ พี ช่องที่สองทางช่อง YouTube นะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้ เพื่อนๆสามารถกดไปที่ลิงก์แล้วกดติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้การติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจรายการโอ๊ค วี ไอ พี ช่องแรก ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามโอ๊ค วี ไอ พี ช่องที่สองด้วย ส่วนเรื่องราวจะสนุกและบันเทิงแค่ไหนเข้าไปดูในช่องสองได้เลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับ